สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คุณกำลังจะสมหวังเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวังจะเป็นเรื่องที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ King of Wands น่าจะสมหวังในเรื่องของหน้าที่การทำงานนะคะนะสมหวังในงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือสมหวังเรื่องของตำแหน่งงานก็ได้นะใครที่ทำงานมาอย่างยาวนาน ก็จะมีข่าวดีของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้รับความไว้วางใจ ได้โอกาสที่ดีที่คุณรอคอยนะโอกาสที่จะได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ รวมถึงได้รับแรงผลักดันที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้าในที่ทำงานนะคะ ที่คอยส่งเสริมทำให้หน้าที่การทำงานของคุณดี แล้วก็มีความเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะนะก็จะสมหวังในเรื่องของการทำงาน การประกอบอาชีพต่างๆ หรือคุณอาจจะเจอลู่ทางในการทำเงินในการสร้างอาชีพเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงาน เป็นไพ่มูนนะคะ อาจจะมีความเครียดอยู่บ้างนะในเรื่องของงาน แต่ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ใจเย็นๆ ใช้สติในการแก้ไขปัญหา ก็จะทำให้คุณสามารถผ่านพ้นในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะ ไพ่สองดาบอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจนะ ก็ขอให้ ตัดสินใจด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์นะคะ ถ้าเรากำลังรู้สึกหงุดหงิดโกรธโมโห ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรในตอนนั้น เพราะว่ามันจะทำให้เราขาดความรอบคอบนะจนอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้ ถ้าตัดสินใจอะไรออกไปแล้วมันก็ยากที่จะแก้ไขได้ ดังนั้นก็ขอให้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจอะไรออกไป แล้วก็ขอให้ตัดสินใจ ที่มันจะส่งผลดีกับเราแล้วไม่ แล้วไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะคะ อย่าตัดสินใจเพื่อความสบายใจของคนอื่น แต่เราทุกข์ซะเองอันนี้ไม่ควรนะคะ เราก็ต้องอตัดสินใจที่มันจะส่งผลดีกับตัวเราเพิ่มมากขึ้น ไพ่ Empress นะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะ ความสงบร่มเย็นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ อัศวินถือดาบนะ ก็ระวังเรื่องของการใช้อารมณ์นะ ความ โมโหนะ หรือทำอะไรแบบวู่วามที่มันอาจจะส่งผลเสียได้นะคะ เจ็ดถ้วย Magician นะคะ อืม สี่ไม้เท้า Hierophant แล้วก็ใบสุดท้าย แปดเหรียญนะคะ นะ เรื่องเงินนี่น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวราศีพิจิกจะสมหวัง เป็นช่วงที่นะทำอะไรดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะคะ มีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นนะ ดวงการเงินกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใครที่มีปัญหาการเงินในช่วงที่ผ่านมานะ ก็ถึงคราวที่จะได้ฟื้นตัวดีขึ้น หาเงินได้มากขึ้นนะคะ จากการลงมือทำจากอาชีพนะ จากงานที่คุณทำอยู่นั่นแหละนะคะ ทำมากนะ ก็ยิ่งได้มาก ยิ่งขยันก็ยิ่งจะมีเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงนะ จากการใช้ความรู้ความสามารถของตัวคุณนะคะ ก็จะได้เงินเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะ ในช่วงระยะเวลานี้ เราก็มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือด้วยนะคะ ที่กำลังจะอวยพรอวยชัยนะ ให้คุณได้อย่างที่คุณหวังเอาไว้นะคะ เหมือนคำอธิษฐานที่เราได้ร้องขอไปต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ กำลังที่จะเป็นจริง กำลังที่จะสำเร็จนะคะ นะ เหมือนยิ่งมูยิ่งปัง แต่มูแล้วต้องลงมือทำด้วยนะ ต้องขยันหมั่นเพียรด้วย คือทำควบคู่กันไป ก็จะยิ่งทำให้มีเงินหลั่งไหลเข้ามาเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยนะคะ นะ แล้วก็มีดวงที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ ทั้งเรื่องของการทำงาน แล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะคะ โดยเฉพาะคู่รักที่คบหากันมานาน ก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมาย การได้สร้างครอบครัวนะ หรือมีความชัดเจนซึ่งกันและกันที่อยากจะอยู่ด้วยกัน อยากจะสร้างครอบครัวที่มีความสุข อาจจะกำลังช่วยกันทำงานนะ เก็บเงินเพื่อซื้อทรัพย์สินร่วมกันก็ได้ ก็จะมีความชัดเจน มีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆสำหรับความรักของคนมีคู่ในช่วงระยะเวลานี้ หรือถ้าเป็นความรักของคนโสดนะคะ ก็ค่อนข้างดีมากๆ มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นคนที่คุณแอบรัก แอบชอบ แอบปลื้มอยู่ก็ได้นะ เหมือนเขาคนนั้นก็ อาจจะมีใจตรงกันกับคุณแอบชอบคุณอยู่ก่อนแล้วก็ได้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์สมหวังในรักที่คุณปรารถนา อาจจะเป็นคนในที่ทำงานเดียวกัน เจอกันบ่อยๆนะคะ ปรึกษาเรื่องงานกันนะ ปรึกษากันไป ปรึกษากันมาก็แปรเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ที่ดี จนคุณอยากจะชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ หรือถ้าเคยอกหักเสียใจมาก่อนนะคะ สำหรับคนโสดนะ ก็ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะมีใคร เราควรที่จะกลับมารักตัวเอง ทำตัวเองให้เข้มแข็งก่อนนะ เชื่อเลยว่าถ้าเรารักตัวเองแล้วก็ทำจิตใจให้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ดี คนที่เหมาะสมกับเรามากขึ้น เพราะเราจะมีมุมมองความรักที่เปลี่ยนไป อาจจะระมัดระวังตัวมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเลือกคนที่เหมาะสมกับเรามากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ แล้วก็มีดวงของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ มีไอเดีย มีความคิดที่ดีนะคะ ดั่งไพ่เมจิเชียน หากคุณมีความคิดสร้างสรรค์นะ อะไรดีๆในช่วงนี้นะ อยากให้นำเสนอแล้วก็ลงมือทำ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ อย่าเพียงแต่คิด อย่าเพียงแต่ฝันอย่างเดียวนะ บางคนนี่มีโปรเจกต์งาน มีเป้าหมายที่อยากทำเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่ลงมือทำสักทีนะคะ อาจจะมีข้ออ้างนะที่ที่มันก็เป็นข้ออ้างแบบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นไม่ได้สักทีนะคะ ก็ต้องชัดเจนกับสิ่งที่ทำนะ เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ลงมือทำเลยนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีดวงของการบุกเบิก การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ส่งผลดีนะ หรือคุณกำลังออกจากสิ่งเดิมๆ แล้วไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากขึ้น สดใสมากขึ้น แล้วก็ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการพูด การสื่อสาร การเจรจานะ ใครที่ทำงานที่ต้องใช้คำพูดนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นพนักงานขาย เป็นเซลล์ เป็นนายหน้านะ ช่วงเนี้ยดีมากๆ พูดอะไรไปก็ดูจะสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง คำพูดที่มีเสน่ห์ มีพลัง พูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่งนะคะ นะ คำพูดที่มันจะสร้างรายได้ สร้างความสำเร็จมากมาย ก็ขอให้พูดในทางที่ดี ในทางที่ถูกต้องนะ อย่าไปพูดให้ร้ายคนอื่น พูดโกหก พูดไม่จริง เพราะว่ามันอาจจะสร้างปัญหา สร้างความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราได้ แล้วก็ก่อนที่จะพูดจะสื่อสารอะไร คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดนะ บางที เราพูดอะไรที่มันตรงเกินไป อาจจะไปกระทบจิตใจคนฟังได้ แต่เราอาจจะมีความปรารถนาดีก็ได้นะคะ ก็ต้องกลั่นกรองนะคำพูดให้มันดูสละสลวยหน่อยนะคะ ก็จะทำให้การสื่อสารนั้นมันก็จะเป็นไปในทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็ระวังเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะ อาจจะมีบ้างแหละที่เราเผลอโกรธหงุดหงิดนะ อาจจะด้วยเราค่อนข้างจริงจังกับชีวิตมากเกินไป บางทีตึงเกินไปมันก็ทำให้เราเครียด กลายเป็นการกดดันตัวเอง อาจจะเสพติดความสมบูรณ์แบบก็ได้นะคะ เราก็อยากจะทำให้ผลงานมันออกมาดี จน มันกดดันตัวเอง ทำให้เราทำไม่ดีเท่าที่ควร คืออะไรก็ตามแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ย ถ้าเราทำเต็มที่นะ สุดความสามารถทำเต็มที่ของเราแล้ว ไม่มีอะไรที่ต้องมานึกเสียใจภายหลังนะคะ ถ้ามันออกมาดีอ่ะเราก็พัฒนาต่อไปนะ ส่งผลดี เพราะว่ามันจะสร้างกำลังใจให้กับเรามากขึ้น แต่ถ้าผลงานมันออกมาไม่ดี ก็อย่าได้สูญเสียความมั่นใจนะคะ เก็บมันเป็นประสบการณ์ดีๆ แล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีมากขึ้น ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิมก็ได้นะ ทุกๆเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งเรื่องดี แล้วก็เรื่องไม่ดีล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเสมอ เราก็เก่งจากปัญหา เก่งจากความผิดพลาดที่เราอาจจะต้องปรับปรุงต้องลองผิดลองถูกนะ ต้องฝึกฝนพัฒนา แล้วจะทำให้คุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถรอบด้านนะคะ แล้วก็อย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น อย่าไปคิดมากกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะคะ บางทีศัตรูตัวร้ายในตัวเราก็คือความคิดของตัวเรานั่นแหละนะ อาจจะคิดลบไปล่วงหน้านะ คิดไปต่างๆนานาจนอาจจะปวดหัวเครียดไม่สบายได้นะคะนะ ก็พยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป อะไรที่เหนือการควบคุมไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องยอมรับกับสิ่งนั้น แล้วก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ชีวิตของคุณมันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคให้ต้องเผชิญให้ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่เรื่อยๆ ก็อย่าได้ท้อนะคะ ชีวิตนะกว่าจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องนะผ่านอุปสรรคปัญหาด้วยกันทั้งนั้น แต่มันจะทำให้คุณได้เห็นคุณค่านะได้เห็นสิ่งที่คุณได้นะมันจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับคุณเสมอนะความทุ่มเทความขยันมันจะทำให้คุณมีแรงฮึดสู้ทำให้คุณคว้าความสำเร็จมาครอบครองอย่างแน่นอนนะคะนะก็เป็นดวงชะตาที่จะสมหวังในเรื่องของการทำงานนะเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จได้ตำแหน่งงานอย่างที่คุณหวังเอาไว้ หรือแข่งขันอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะชนะด้วยนะคะนะมีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่งอยู่เหนือศัตรูไม่มีใครทำอะไรเราได้ แต่เราก็อย่าไป ทำเหมือนกับว่าไปตอบโต้คนอื่นนะคะ อย่างเช่นถ้าเขาทำไม่ดีกับเราแล้วเราก็ไปทำไม่ดีตอบแทนกลับไป มันก็เหมือนเป็นการสร้างวิบากกรรมต่อกันซะเปล่าๆ อะไรที่สามารถอโหสิกรรมให้ต่อกัน ก็จงอโหสิกรรมไปเถอะนะคะนะจะไปคิดแก้แค้นมันก็ไม่จบไม่สิ้น จงเชื่อในกฎแห่งกรรมดีกว่า ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลของการกระทำไม่ดีรวมถึงตัวเราด้วยนะเราก็ต้องกระทำแต่สิ่งที่ดีไว้ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญความรุ่งเรืองเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะก็ขอให้กระทำแต่ความดีคิดดีทำดีเข้าไว้อย่างน้อยๆนะเกาะแห่งความดีนั้นก็จะช่วยกันสิ่งไม่ดีกันสิ่งชั่วร้ายแล้วก็กันศัตรูหมู่มารต่างๆไม่สามารถทำอะไรเราได้ด้วยนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพก็เป็นเรื่องของอาการปวดหัวนะเรื่องของความเครียดต่างๆนะคะก็ต้องพยายามปล่อยวางอะไรที่มันสามารถปล่อยวางได้ก็ต้องปล่อยนะคะลองฝึกนะลองทำดูหรือไม่การที่เราไปหากิจกรรมทำมันก็ช่วยผ่อนคลายความเครียดได้อย่างเช่นบางคนอาจจะชอบไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะอยากไปเที่ยวที่ไหนนะไปเลยนะคะไปเปิดหูเปิดตาไปสร้างพลังบวกไปชาร์จชีวิตคือไปใช้ชีวิตบ้างนะจะอยู่กับงานอย่างเดียวเดี๋ยวมันอาจจะหมกมุ่นเกินไปนะเกิดความเครียดไม่มีความสุขแล้วก็สุดท้ายหมดไฟนะหมด passion ในการทำงานไปซะดื้อๆก็ได้เราก็ต้องไปเติมพลังใจนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวการไปเล่นกีฬาดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ได้หมดเลยนะทำสิ่งที่เรามีความสุขแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะเพียงเท่านี้เราก็จะได้รับกำลังใจที่ดีหรือไม่เราอาจจะไป รับกำลังใจจากคนในครอบครัวก็ได้นะคะนะไปขอพรกับคุณพ่อคุณแม่นะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือให้ท่านอวยพรเรานะก็จะทำให้เราได้รับพลังใจที่ดีนะมีแรงฮึดสู้มีความฮึกเหิมมี passion อะไรใหม่ๆที่อยากจะสร้างความสำเร็จสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นพยายามหาแรงบันดาลใจที่ดีให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะบางทีชีวิตเรามันก็ต้องขับเคลื่อนด้วยกำลังใจแล้วก็ด้วยแรงบันดาลใจนั่นแหละนะสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาก็มีโอกาสที่จะเป็นจริงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ